มื่อไหร่เขาเดิมาอ app uh, uh, ่อนแต่ก็เขาเจอแอปแอปพลิเคชันอ huh ันหนึ่งนะครับเนาะอันหนึ่งที่ว่าก็จะเป็นแอปแอปพลิเคชันเป็นอันไหนฮะนะนหนฮะเป็นตัวไหนฮะนะตัวไหนเขากว่าซานอมาเลยในแอปเปิลสตูฮะเนาะอันนั้งสุดเขาเด็กเขากว่าที่ใน์เปิสตูฮะเนาเด็กเขามาที่ไหนฮะเนะย่อขึ้นมาเด็กที่ไหนฮะย่อขึ้นมาเด็กที่ไหนฮะเนาะ เขาแต่มา e r e s e นะฮะนะ elaser อะไรนะนะครัียกเขากว่าคณะอ่านี่ครับเพราะเป็นเส้นในไหนมันได้ออกมาตั้งนำตั้งไลน์นะฮะนะแต่บางคาเจอร์เมื่อได้่ที่เป็นอันในคณะอันไหนเขาเจอมาใครว่าหึงเหี้ยนคณะเอามันก็เจอหลีเจอแคมตี้นะแย้วก็ไว้คณะยแอปันในคณะเรียกเขากว่าได้กับ ฟาวเด็กเขาไม่ไหนไหนมันมี่ห่างใช่นหมคะนั้นนะครับมันก็ได้รัดกัมซีกันนะในเขาติดย้มไม่หลิกไทยเลยลิกอังกฤษกันเนาะหลิกไทยก็เดี๋ยวว่าลบภาพพื้นหลังในขนาคณะแอปแอปลบพื้นหลังในกัมซีกันนะในนะในครับมันได้๋ยวเหตุจากในอะไรขนณะเขาก็ชูนี้นาดลองมันเห็ุอะไรครับอันนเดมี่กุนต้องดุดกว่าเจออยู่ขนณะอ่าสิบสิบล้านนะครับนะครัะก็เดมีทั้งน้ำลังลายนะครับ คุกับเขาได้มาสันเอากวามในนั้นในได้เขาหลุดสัคะนคณะเขาเลยสันไว้เอาเลยมันเปลี่นทางผยกว่าอะไรก็เดียวเลนะ,ะนะสังเกตว่าได้ก่คอคขมไปเลยสันก็เน็กสันเอาดีในเลยะคณะาดผายกว่านี่ครับอันนี้เขาสันไว้ในเขาได้ออกกว่าขนะดเขาได้ออกมาดีในคณะ,ะย่อขึ้นเขาก,ว,กว่าดีแอปแอปพลิเคชนันของมันขนาดแบกรองเอเลเซอร์ er นี่ครับเขาบอกวเด็เขากว่าดีในขนะดนะฮะ มันได้มีหน้าตาซึ่งไหนคะเนาะแอป,ปอันไหนว่าเขาต้องหลุดมาเจอในมันเดิมเลยสมัครมันเดิมเลยใส่เบอร์โทรอีสังคะนะอ่าสังเกตว่าใครผูกจอมอีเมลว่าจิมมี่เขาว่าซึ่งในมันก็ไล่ในะคระ,ะแต่อันไหนได้เขาเมเฮ็ดในครนะเขาจันมาให้ก็เจอหลายซึ่งนั้นก็เห็นในครันีลยนะนี่ฮะมันให้ไล่หลายๆเมลเนาในนะเหมือนเหมือนในเขาได้มาเห็นในได้ก็เขาได้อ่าเป็นรูปแบบพื้นหลังในครนะเพราะว่าเขากว่าไถ่ชว่งซีทดทีเขาเคยไล่ตั้งพื้นหลังมันนั่นในเขาไล่ออกก็ไล่ในครนะ เขาขึ้นมาเนี่ยก,กว่าดีในคณะนะแผนภาพนะครับเป็นดินในคณะนะเท็กกว่าดีนในคณะ,ะ,ะเพราเขาเท็กมาดีแนไหนมันก,มนก็มีมานาซึ่งในคณะนะนะครับนานในมันลายไรนะครนะเาขาใครเป็นเหมือนเร่งหนังแนวนอนแนวตั้งอะไรมุดคณะนะเขาขึ้นมาเท็กกันนะครับว่เาเขาเครเ็ดลายตั้งมันในะคณะ ให้มันเป็นแนวนอนน่นะแนวนอนเน,น,น่าายนนะมันเส้นนางตาใส่ยู u ู e เขาเส้นางนั้นนะเามาดีกดินะครับในะคณนะมันเดมีะนะ่ขณนมันมีหางคำซื้อขณะนะีนะค้ค u ั u ยูทูที่เล็กๆเส้นงครในเป็นไอของ i n นสตาแกรมนะะนะะในไอจีกอลเลยในเฟซบุ๊กกอเลยนะครั้น,น,น,น IG ก็านกนนะกนมานำแนเป็นต่างวิดีโอ Facebook นะะเป็นหนึ่งจุนึ่นะขนะของเฟซบุ๊กครับ อันนี้ก็เขาก็ดีเจอ,อยู่คะนะแต่เจเป็นของยูทูบ b นะว่าเป็นยูทูบในดิดว่ในนะคะนะอันนี้ได้กำใ่เ่าเขาเยดันอะไรกันะนะในเขาดีในได้ก็ของในเขา,าเดียวเบียนหนึ่งสุดหนึ่งเลค่ะปยเีกมาดีเครื่องใหม่ทุกนะครับเส้นนะคะนะป้เสในเขาดีตัดพื้นหลังแคบหางเขาอ,อันละอันนึงนเขาก็มาเตไเพิ่มเพิ่มรูปภาพในณะ,ะนะมันก็มีปุ๋งเนียไว้ในณะจริงนะครนะับ าานะป้วนคาริมาตีแน่ในเขาก็มาเตียบตีแคบบางเขาเดีเขาไขโลบแปดพื้นหลังมันนะนะั่นนะคณะคาริมาซ้ำไม่แคบบางขาอันไหนกันเนาะนะฮนะ,ะปวัวเขาเดีกว่าเสรีดีดีในะปวัวมันมีแคบบางเขาพื้นหลังเขาอาจจะในมันเหนี่ยมเพราะเข้มนะมันจะเขาเดียกว่าใส่พีลงต่างาตีในแพลตฟอร์มอันละอันหนึ่งนะคณะนะนะครับมันจะเป็นซึ่งไรไว้คณะกนะ็ไม่เข้าดีม,มาลกลบแปดพื้นหลังมันเนอย่าไปให้มีให้มีตัวคาดล,ลายกุ้ยคณะนะมันจะหนังลิน้นต้นไม้อาจจะในเขาดีให้มีนะคณะ แอฟบอลในมันอะไรเฮ็ดหยาบซึ่งต่างๆอันนะเขาก็เขาเฮ็ดไงไงกําเดียวก่ะมัในรูปปั่นเขากําเดียวเลยค่ะนะเนกมาดีหางกิมพไฮในค่ะนะหางกิมพไฮน่ครับกันไกในค่ะนะคัดเอานะครับที่นี้อ่ะอ่าพอเขาเนีกมาจึงหนมันดีอดรูปปั่นเขาอนุมัติจึงไหนคะนะนะครับมันดึงรูปขนาดไปก้มค่ะนะ น <tang s> ี่ะนพอมันลบเสื่อแล้วในเคลว่าเปลีเยนอันยาวตูดีงามว่านขณะนันเพืครบมันเฮ็ดผ่านเขาในคว่อข้มนะนันสังเกตว่ามีตีเลออันเขาําแค็มันลบอันแรมีดีเลอที่อันมันไปลบเยาว่าจะในเขาโกมันเรี้ยกันในอะไครันะอันนั้เขาดือรปนขะนี่นะพอาเขาลบในมันเด้ลบรูอ่ะแปถึงในขณะนั้นในขนั้นะพะเขาแข็งรบในเขาขึ้นมีเลียตั้งเหนือในถอยขึ้นอดีนะครบนะัมันขึ้นถอยขึ้นบันเยายนะ ยาบ่าเขา่มีเตียนมันลบกว่าเป็ดมันเสิมเขาบอกเกียกในนะนะมันลบมันมันแผดกว่าป้าเตียนเขาเลยเจอไะเขาขึ้นมาเลียกดินในคณะดินในค่ะอืมเขาใครเพิ่มขึ้นแค่พางเข้าวงไกเลยในกรลีคณะเนี่ยเขาดีขึ้นมาเพิ่มดินในด้วยคณะยาบ่วเป็ียนเองนแล้วนะอ่าเขาก็เนี้ยงะนคณะในคณะมันมันเดี๋ยวมีไว้ยาบค่ะนะนะมันเดี๋ยวมีไว้ในคะนะเขาขึ้นเพิ่มเข้ามาเมื่อกีแต่ในคาดิมเพิ่มในเาร์ดิลุบเอาแค่พังคาราลายไว้ในคะกันเนาะ ว่างเป็นเสื้อแล้วในเราว่าเข้มเรียบเย่อในขณะนันเขาก็มาเน็กดีเครื่องไม้ถูกตั้งหนือนครับอ่าในอดีมีจ่องหยาึ้นมาในขณะนเขาคนเนี้อมยกเป็นไรขณะนะะอ่าว่างค้นมาเสื้งแล้วในเขาใครเฮ็ดหยาอยาเสื้อในกไรนขณะน้นนะครับเขาก็มาตั้มหิงปิงปิงโปโเส้อในขณะนะครับแค่พังได้ในเพราะเขาใครเสิมเงาดังหลังมันหวานเส้ในก็ไรขณะนะ อันนี้จะเป็นขอบมันคนันนะอันนี้เป็นขอบซึ่งะะไ,ไหนครับเขาเดี๋ยวมเสยให้ในคนอะไรครับนะอ่าเยอะก็อัอนนี้เป็นเงามันคันนะเ่าใครใส่เงามันคันนะครับตามสีกันเนาะใครเลยสีอะไรก็เนะนะค,ะค,ะนะคร,ครับเ,เดีมีเงาสิ่งไหนออกมากครับนะเขาเดี่ยวเป็นสีสีในด้วยคับนะยนเยอะก็เนี่ยเคยหมายถูกทีะะ่ไหนครับอ่าเพราะเป็นสิ่งไหนในพวกะแคปังเขาออกกว่าในมันในอะไรถึงมันในอะไรแคปังเขาเคยเขาเนี่ย,น,ใน,ใย,ยนะนะ ในพวเฮาทีพวเฮาเฮ็ดยาอว่าซื้อไหนในเขาก็ขึ้นเมนเด็กปั่นทึบังเดือนะครับนี่กว่าดีนะครับนะไปกันะในคนะมันในมาจ่องหยาในครับแต่ในเขาเหมอนด้วยก็เลยครับนะเนี่ยออกกว่าแบบดเสี่งในกำสีก็เลยครับป่ายออกแปดแอมให้ไหนก็ยังไรครันะป่ายแปดซึ่งแนวไหนก็ไม่เขาขึ้นกว่าด้วยที่ไดชะบางเขาสองชะบางเขาอันเขาตัดพื้นหลังมันไม่ไกลต้องมันมากนะครันะ นี่เข้ากว่าครับในคณะแค่บางค่ำเมื่อไอันนี้เป็นอันอันนี้เป็นอันข้าไปตัดข้างเนาะอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนคัดตัดเดี่ยวในในคณะมันมีพื้นหลังมันสังเกตุคณะมันดำพื้นๆไว้จนค่ะพราเขากว่าใส่เขากว่าตัดต่อวิดีโอเขาามาเขาแค่แค่บางเขาใส่ไว้ได้เอากว่าใส่ไรไงไงก็คณะมันเดี๋ยวมีพื้นหลังมันเยงะในคณะเนาะเอาครัอันนี้ก็เป็นโลกไล้์ลบพื้นหลังของแอปต่งกล้องในคณะ กล้องเลเซอร์เป็นแอปอะไรคะรอกไลน์เจอมันค่ะนะสังเจอใครพูดสังเกตุในสมาร์ทคอมเมนต์มาอะไรต่างๆไดะะ้ค่ะอ๋อค่ะสังเจอว่าด้วยคลิปวิดีโอใะย่อในไลน์เจอร์ก็อย่าไปลืมติดส,สับสับคร้ไปเป็นสี่คำค่ะนะอ๋อค่ะไม่สุงนะ